เครื่องชาร์จแบตชาร์จได้ไวแบตเตอรี่อึดทน ใช้งานง่าย แค่เสียบ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมา unbox อุปกรณ์สำรวจนะคะ ที่ใช้ในกล้องสำรวจนะคะ กล้องประมวลผลยี่ห้อ TOPCON กันค่ะ ซึ่งจะเป็นแบบไหนเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ซึ่งนั่นก็คือเครื่องชาร์จแบต TOPCON รุ่น บี ซี สองเจ็ด ซี อาร์ ซึ่งใช้งานคู่กับแบตเตอรี่ TOPCON รุ่น บี ที สองห้า คิว เอ สีเหลือง แบตเตอรี่ TOPCON รุ่น ที บี บี สอง สีเทา เครื่องชาร์จแบตชาร์จได้ไวแบตเตอรี่อึดทน เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ TOPCon รุ่น บี ซี สองเจ็ด ซี อาร์ มีน้ำหนักเบา มีกำลังไฟ เก้า โวลต์ หรือ หนึ่งจุดแปด แอมป์ รูชาร์จเป็นแบบ สาม pin ระยะเวลาในการชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมงต่อก้อน ใช้คู่กับแบตเตอรี่ TOPCon ที บี บี สอง สีเทา ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สองพันสามร้อย มิลลิแอมป์ และแบตเตอรี่ TOPCon รุ่น บี ที ห้าสอง คิว เอ สีเหลือง ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ ใช้งานคู่กับเครื่องชาร์จแบต ใช้งานง่าย แค่เสียบ เสียบ และเสียบ สถานะการชาร์จไฟกำลังชาร์จจะขึ้นสีแดง และเมื่อชาร์จไฟเต็มไฟจะขึ้นสีเขียว และแบตเตอรี่ทั้งสองรุ่นใช้งานได้ยาวนานถึง แปด ชั่วโมงต่อก้อนนี่นะคะ ก็เป็นการแนะนำเครื่องชาร์จแบตและแบตเตอรี่ของ TOPCon ค่ะ ค่ะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแนะนำเครื่องชาร์จแบตนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ TOPCon นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อุปกรณ์ที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองหรือจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นนะคะ สามารถเข้ารับชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตคลองสองปทุมธานีหรือจะเป็นโชว์รูมพีนวันนะคะจังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ